เออตาครับช่วยพาผมไปห้องน้ำหน่อยตอนนี้ผมปวดขี้อ่ะ
เออก็ได้เดี๋ยวตาไว้ให้ ว้าว แม่ธนาคารนี่ปล้นง่ายจริงๆเลย
เชี่ย
ตาเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
เชี่ยเอ้ยหนักกว่าเดิมอีก
เมื่อกี้นี้คุณเพิ่งชนคนตายคุณต้องมากับผม
แต่แน่ใจได้ไงว่ามันตายแล้ว
คุณหมอเขาตายแล้วใช่ไหม
เออใช่แล้วครับเขาตายแล้ว
เอาเลยตัวนี้คุณต้องมากับผมพร้อมกับหลานของคุณด้วยก็ร้านไม่เตือนคุณทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างนี้ไงหรอครับ
เฮ้ยนี่แกจับฉันไปคนเดียวก็ได้อย่าพาหลานฉันไปเกี่ยวด้วยสิเว้ย
ไม่ผมต้องจับหลานคุณไปด้วย
เอ๊ะไอ้ตำรวจหน้าเลือดเนี่ยคืออยากได้ตังค์เพิ่มใช่ไหมล่ะจะจับหลานฉันไปด้วยเนี่ย
เอ้นี่คุณกล้าด่าตำรวจเลย
เออปวดขี้โว้ย
เอ้ยอย่าหนีตำรวจนะไอ้หนู
อย่ามายุ่งกับผมไม่ไม่ไม่
เฮ้ยอย่าหนีนะ
เออผมไม่เกี่ยวนะ
เชี่ย
มาร์คทำได้ไงอยากทำได้บ้างจังเลยอ่ะ
เอาละได้เพิ่มอีกข้อหาหนึ่งแล้ว
เออผมขอโทษผมอยู่ห้องน้ำผมต้องรีบไปเข้าห้องน้ำผมต้องรีบไปเข้าห้องน้ำ
ไอ้เสมเพื่อนมึงเตะคอเพื่อนกูหักตาย
เดี๋ยวคอมึงได้หักเหมือนเพื่อนมึงแน่
เฮ้ย เดี๋ยวนี่มันเชี่ยนะ
ชิบหายนะ
อะไรวะฉันบอกว่าหลานฉันไม่ได้ตั้งใจไง
ถึงร้านคุณจะไม่ได้ตั้งใจไงแต่ร้านคุณก็ฆ่าคนไปแล้ว
นี่แกอยากได้เงินเพิ่มแล้วไงเนี่ยถึงจะจับหลานฉันไปด้วย
นี่คุณกล้าด่าตำรวจอีกแล้วงั้นต้องเพิ่มข้อหาอีกสักหน่อยแล้ว
เอ๊ะไอ้ตำรวจคนนี้ดิมึงมาต่อยกูเลยไหม
ถ้ากล้าก็มาดิ
นี่แกโยนหอนแช่แข็งเข้าไปในปากของตำรวจคนนี้ใช่ไหม
ใช่ไงตำรวจคนนั้นน่ารำคาญจะตายอ่ะ
เออวะก็จริงของแกเชียร์เลยไงตาเอาประสิทธิ์พกพาไว้ที่กางเกงของมาร์ค
แล้วไอ้นั่นมันคืออะไรอ่ะ หนูไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องให้ไอ้นั่นกับมาร์คด้วย
ก็ตาคิดว่าไอ้เด็กแหละป้องกันตัวของมาร์คหมดฤทธิ์ไปแล้วไงเร็วๆเรารีบไปช่วยน้องแกกันเร็ว
เฮ้ยตายสิข้างนอกทำไงดีเนี่ย อะไรหกอะ
เย่มีชีวิตแล้วเย่มีชีวิตแล้วเย่มีชีวิตแล้ว มีขาแล้วได้แล้ว เย่วิ่งได้แล้วเย่วิ่งได้แล้วเย่วิ่งได้แล้ว
เห็นไหมนี่คือความผิดของแก
ไม่ถ้าตายมองสาวเลยนี่ก็ไม่เกิดขึ้นหรอก
เออเมย์ช่วยดูเบาะหลังเขาหน่อยว่ามีปืนอยู่ข้างในไหม
มีด้วยเหรอ
อยู่ใต้เบาะหลังอะ
เอ เค สี่เจ็ด เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มอเซอร์หนึ่งเก้าห้า รูปโป๊ของตา
เฮ้ยเอาเก็บไปเลยนะเว้ยอย่าเอาไปดู
อันนี้น่าจะดีที่สุด
เย่มาแล้วเย่มีขาแล้วเย่เดินแล้วเย่มีขาแล้วเย่มีขาแล้วมีขาแล้ว
เมตาว่าใช้ เอ เค มันยิงไม่ค่อยได้วะใช้บาซูก้าแทนดีกว่า
เล็กแค่นี้จะใช้ได้อ้อ
เออ ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันแหละจะยิงพลาดล่ะ เรามีหัวปีแค่นัดเดียว ยิงให้แม่นๆอย่ายิงพลาด
นี่เจ้าหน้าที่คุณทำท่าไฮฮิตเลอร์มาได้นะครับมันผิดกฎหมายนี่คุณไม่ตอบผมนี่คือคุณยิงใช่ไหมครับเนี่ย เห็นทีว่าผมต้องใช้ค่าปรับคุณล่ะคุณเจ้าหน้าที่เพราะว่าคุณนี่
ตาว่าเรื่องนี้เราให้ทหารจัดการเองดีกว่าวะ
สวัสดีครับผมสรยุ้ยวันนี้ผมจะมารายงานข่าวเรื่องสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมานะครับมีรายงานว่ามันฆ่าคนไปห้าสิบแปดศพตอนนี้เรายังจับตัวมันไม่ได้หลายคนรายงานว่ามีเด็กสองคนกับคนแก่หนึ่งคนผู้ก่อเหตุเรื่องนี้ด้วย
เชี่ย จริง
Oh, I love trash. Anything dirty or dingy or dusty. Anything ragged or rotten or rusty. Yes, I love trash.
เห็นไหมเป็นความผิดของพวกแก